นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อเนกาชาติสังสารังสันดาวิสังอเนปิสัง คาหาคาลังกเวสันโตตุกาชาติปุนาปูนัง คาหาคาลกาติโตเสปุนาเกหังนกาหาสี สาปาเตปาสุกาปากาคหากูตังวิสังขตัง วิสังขาลาคาตังกิตังตันนานังกยามาจคา เมื่อเรายังไม่พบญาณได้ท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติแสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างผู้ปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปนี่แน่นายช่างผู้ปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจักทำเรือนให้เรามิได้อีกต่อไปโครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราได้หักเสียแล้วยอดเรือนของเจ้าเราได้รื้อเสียแล้วเพราะจิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไปมันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหาขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งปริยัติธรรมหนึ่งขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ผู้ประกอบด้วยพระอริยบุคคลแปดจำพวก ขอสวัสดี ญาติโยมสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะได้ มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทาง เราตั้งชื่อโครงการว่า ธรรมสมทบเจติยจาริก คือเราออกเดินทาง มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด เดินจากวัดกลางบางปะมาสุพรรณบุรีจะไปสิ้นสุดที่ วัดคงคาวดี ตำบลกะหลออำเภอนบพิตำจังหวัด จังหวัดนครศรีธรรมราช ระยะทาง แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลด้วยกัน เราเดินทางออกมาตั้งแต่วันที่วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมนั่นแหละ นะใช้เวลาก็เดือนกว่า นะ ที่เราออกเดินทางมานี้เราก็ได้นำเอา ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ปลูกโดย หน่อของต้นพระศรีมหาโพธิ์จากประเทศอินเดียเราได้นำเพาะแล้วก็ปลูกปัจจุบันนี้ก็ได้ประมาณสองเมตรกว่าๆถึงสามเมตรนั่นแหละ แล้วก็ใส่รถมา แล้วก็พากันเข็นพากันเดินมา เพื่อที่เราจะ ต้องการที่จะให้เกิดศรัทธา ภาษาทะ ให้เกิดความเพียร ให้เกิดมีสติมีสมาธิมีปัญญาเข้มแข็งมากขึ้นเราก็เลยใช้วิธีการเดิน จาริก ถ้าเกิดเรา นำต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย ใส่เครื่องบินมาแล้วเราก็ถือมาก็ใช้เวลาไม่นาน หรือเราจะ ขึ้นรถโดยสารรถทัวร์มาก็ใช้เวลา ไม่น่าจะนานสักสิบชั่วโมง หรือเราจะมารถส่วนตัวก็ไม่น่าจะถึงสิบชั่วโมง ก็ประมาณนั้นแหละ แต่คราวนี้เราจะไม่ได้ความภาคเพียรพยายามเราจะไม่ได้ศรัทธาเพิ่มมากขึ้นเราจะไม่ได้ความภาคเพียรมากขึ้นไม่ได้สติสมาธิปัญญามากขึ้นดังนั้นเราจึงคุยกันว่าเอ๊ะเราจะใช้วิธีการเดินดีกว่า เพราะว่าเราจะได้สะสม บารมีด้วยเราจะหมุนบารมี สามสิบทัศให้เต็มบริบูรณ์และเราก็จะใช้วิธีการว่าเราจะเจริญพุทธคุณ เจริญคุณของพระพุทธเจ้าเจริญพุทธานุสติตลอดเวลา